มึงกดสายทำควยอะไรมึงรั่วเหรอฮะ มึงรั่วเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะส้นตีน จะขับคันไหนมันก็เรื่องของกูไอ้เวร เรื่องมากอีเหี้ย ปัญญาอ่อนอยู่ได้มานั่งกดทำควยอะไร ว่างเหรอ ไม่เอามือพัฒนาชีวิตเหรอครับ มานั่งกดแป้นคีย์บอร์ดเนี่ยมึงรั่วปะเนี่ย บัดซบนะเวร เรื่องมากไอ้เหี้ย ปัญญาอ่อน ขับคันไหนมันก็เหมือนกันแหละไอ้เหี้ย ไม่เหมือนเนี่ย เวลามันต่าง เรื่องเยอะไอ้สัตว์ ปัญญาอ่อน